แซงแล้วครับแซงแล้วแซงแล้ว
ดูดให้ชื่นใจ เออ
เดี๋ยวไปลงเล่นน้ำกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมของพวกเรา วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไป อุทยานแห่งชาติที่เป็นทะเลกันบ้างนะครับ จะพาไปที่ไหนตามมาดูกันเลย ซึ่งอุทยานที่พวกเราจะพาไปในวันนี้นะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติหาดวนกร ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
สวัสดีครับผมพวกเราทริปเปิ้ลโอโฟร์แบกนะครับผมดาวครับ
ครับ
แอนครับ
โอ้ค่ะ
ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยว ทั่วประเทศพร้อมรักษาอุทยานนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าหาดวนกรนะครับผม
วานากร
ไม่ใช่ครับ
นะ โอ sorry นะพอดีว่า ไม่ใช่คนไทยนะครับผม
<laughs> คนต่างดาว
หากวนกร
อยู่ต่างประเทศโดนเติบนะครับผม
โอเค
อุทยานแห่งชาติหาด
หาดวาน
วะ
วน
กร
นกร
กรที่นี่มีอะไรเด็ดนะคุณครู
ตอนนี้ที่เรา ดูข้อมูลมานะคะ ที่นี่จะมี ที่ปั่นจักรยานชมธรรมชาติ แล้วก็จะมีการแบบว่านั่งเรือไปที่เกาะมีเกาะจานกับเกาะท้ายซี
อ๋อ
แล้วก็หาดที่สามารถกางเต็นท์และชมวิวได้ เดี๋ยวเราไป้ดูกันว่าเราจะได้วิวอะไรกันบ้างนะคะ
โอ
ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง จะสนุกขนาดไหน
กับหาดวนกร
เรา
วะนะ
นี่ไม่เรียนภาษาไทยกับครูไอ้นี่ป่าวะไอ้ครูอะไรนะ
ลิลลี่ลิลลี่
ครูไม่ใช่ไอ้ครูลูกอมอ่ะ
ใครวะ
ใครคือลูกอม
ครูสมศรี
อ๋อ
อ๋อ
ปล่อยครูเข้าไปดีเถอะ
โอเคโอเค
ครูสมศรีโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ชักอยากเห็นแล้วป่ะเพราะตอนนี้เราไหม้มาก
ไป ไม่ละร้อน
โอเคครับ
จู่ๆว่า ต่างประเทศมาโดนเติบ
จะต้องมีงานผู้ใหญ่สี่ท่านแล้วก็รถหนึ่ง
ผู้ใหญ่ท่านมีผู้สูงอายุไหมครับ
ไม่มี
ซึ่งอุทยานแห่งชาติหาดวนกรนะครับ ก็เป็นอุทยานที่อยู่ติดทะเลเลย มีจุดกางเต็นท์นะครับ แล้วก็มีบ้านพักให้บริการอีกด้วย สายชิลริมหาดนะครับ ตามคลิปนี้กันมาเลยครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประทับตาแล้วก็ติดต่อห้องพักกันดู ตามไปดูข้างในค่ะ
ประทับตาอุทยานครับ นี่ครับที่หยิบมีดมาแทงปั๊บ
เฉือนเลย
เฉือนเลย
ค่ะสำหรับอุทยานแห่งชาติหาดวานกรนะคะ จะมีจุดที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาชาร์จแบตตรงนี้ด้วยนะคะ
โอเคครับ วันนี้เราพักกันที่
หาด
อุทยานแห่งชาติหาดวนกร เราก็พักเป็นห้องพักนะครับ เราได้ห้องพักเป็นเกาะท้ายซีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องพักเป็นยังไงนะครับ ได้ข่าวว่าที่นี่ห้องแอร์ด้วย เดี๋ยวพี่ปูเลยมาเลย
ค่ะ
ที่จอดรถก็อยู่หลังห้องเลยใช่ไหม
ใช่ที่จอดรถอยู่หลังห้องเลย
เข้าไปดูในห้องกันครับ
ดูห้องกันครับ เข้ามาก็มาเจอกับ ตู้เสื้อผ้า มีผ้าห่ม ข้างบนไม่น่าจะมีอะไรนะฮะก็จะเปิดยากนิดนึง
ค่ะมีห้องน้ำ
โอเค มีตู้เย็น ในตู้เย็นนะครับก็จะมี
น้ำ
น้ำอยู่2ขวดนะครับแช่เย็นไว้ให้เรามีแก้ว2ใบ อันนี้เป็นห้องน้ำโอ้ทำดีมากครับสะอาดสะอ้านนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีสบู่ให้เรา2ก้อน <laughs> โอเค ไปต่อกันเลยครับ เข้ามาด้านในก็จะเจอกับที่นอน2คน
ที่นอน
นะครับมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับลายก็ลายปูก็เป็นตามอุทยานทั่วไปนะครับ แต่ มีชั้น2ด้วยมีชั้นลอยนะครับชั้นลอยด้านบน น่าจะเอาไว้สำหรับ วางแอร์ <laughs> คือมันจะเอาไว้วางแอร์แล้วมันก็แบบเตี้ยๆมันทำใช้งานอะไรไม่ได้ นะครับมีโทรทัศน์ให้เรา แต่ปกติเดี๋ยวนี้ก็คนไม่ค่อยดูโทรทัศน์แล้วเนาะเราไปพักที่ไหนก็ไม่ค่อยดูโทรทัศน์เลย
แต่ที่พิเศษกว่านั้น
ที่พีคกว่านั้นก็คือนี่ครับฝั่งนี้เลย เป็นกระจกด้วย
พี่ปูเปิดฟัง
นี่ฝั่งนี้
เป็นประตูกระจกนะครับใส เปิดไปรับลมเห็นทะเลได้เลยนี่ โอ้เปิดมาวิวแบบไอ้นี่เลย สวยงาม
อ่ะตามสบายนะคิดว่าเป็นห้องของตัวเอง
นะครับ <laughs> แหม
แล้วหน้าบ้านมีที่ล้างตัวด้วยนะครับ
นี่นะครับมีที่ล้างตัว
เล่นน้ำเสร็จ
มีที่อาบน้ำ นี่นะครับ มีฝักบัวด้วย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยนะครับ
อาบเลยอาบเลย
อย่าอาบให้โดนไม้นะ
<laughs> เดี๋ยวรอพี่ดาวอาบโชว์แล้วกันนะ
ใครอยากดูนะครับกดไลค์เยอะๆเดี๋ยวอาบให้ดูเลย
มีที่ล้างเท้า แล้วก็ ด้านหลังจะมีเป็นที่นั่งนะครับ ที่นั่งปูนแบบนี้ ที่นั่งปูน นี่นะครับ เขาทำไว้นั่งสองคนนะเนาะ เนี่ยแล้วก็จะมีทุกห้องเลยทุกห้องจะมีที่นั่งให้นะครับ ส่วนด้านนู้นจะเป็นเกาะจานเนาะที่พักเกาะจาน โอเค สวยงามครับสวยงามเยี่ยมมาก
หลังจากที่พวกเราเก็บของเข้าที่พักเรียบร้อยนะครับ พวกเราก็ไปยังจุดหมายที่เราตั้งใจไว้ก็คือ การปั่นจักรยานชมธรรมชาติในอุทยานนะครับ ตามมาดูกันเลยครับว่าการปั่นจักรยานชมธรรมชาติของที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง แอบบอกเล็กน้อยดีกว่าเดินเยอะครับ
จัดไปครับ
ครับ มาเราวันนี้เราจะมาแว้นกันใช่ไหม
ใช่
แวน
โอ้โหยกล้อโชว์แล้วหนึ่ง
แก๊งแฟนฉัน ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดสตาร์ทของ อะไรนะ
อุทยานแห่งชาติหาดวนกร
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคิรับ
เป็นสถานธรรมชาต
ที่อุทยานแห่งชาติหาดนวกรนะครับ
ที่นี่เขาเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาพิเศษอย่างหนึ่งคือมีจักรยาน
วนากร
มีจักรยานให้เราปั่นนะครับ
ใช่
เช่าคันละเท่าไหร่ครับพี่ปูเมื่อกี้
คันละ50 บาท1 ชั่วโมงค่ะ
คันละ 50 บาทนะครับ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเกาให้เราตลอดทั้งชั่วโมงเลยใช่ไหม
ไม่ใช่คันอย่างนั้นค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคงั้นเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติโดยการปั่นจักรยานที่นี่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปกันเลย
นะ
ไป
ครับ
พร้อมไป
เฮ้ยดาวเชี่ยอะไรเงี้ยไม่อ่านไลน์กลุ่มอีกแล้ว
คนละทาง แจ็คแฟนฉันกลับมา
มานี่
อ้าวเหรอ
อย่างนี้
โอ้ยตายแล้วเอากลับรถ
เราเลี้ยวยังไงเนี่ย
จักรยานปั่นไงถามก่อนจักรยานปั่นไง
คุณ รู้ไปทางนี้ เฮ้
เส้นทางศึกษาธรรมชาติของที่นี่นะครับ ทางจักรยานก็จะเป็นทางเรียบๆทำดีมากครับ มีเนินชันช่วงแรกเนินเดียว ที่เหลือก็ปั่นกันแบบสบายๆเลย ตามเส้นทางนะครับก็จะมีป้ายอธิบายตามจุดต่างๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานชมธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเช็คอินสำหรับแลกน้ำฟรีจากร้านน้ำในอุทยาน ซึ่งร้านเนี่ยจะอยู่ตรงจุดสิ้นสุดเส้นทางศึกษาธรรมชาติพอดี เรียกว่าปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆพักจิบน้ำฟรี ช่างเป็นโครงการที่สร้างสรรค์ดีจริงๆเลยครับ พวกเราเริ่มปั่นกันตอนช่วงบ่ายๆนะครับ แดดไม่แรงมาก มีลมพัดตลอดทาง ถือว่าเพลิดเพลินมากครับสำหรับพวกเรา4คน
แซงแล้วครับแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วครับพี่น้อง
ครับ และตรงนี้เองก็คือจุดที่เราจะมาทานน้ำฟรีกัน พี่ปูมาถึงก็จัดแจงครับ เข้าไปแลกน้ำให้พวกเรา ต้องบอกเลยว่าน้ำที่นี่ก็อร่อยมากเลยนะครับ ใครที่แวะมาที่นี่ แวะมาทานน้ำทานกาแฟ นั่งชิลรับลมทะเลกันได้เลยนะครับ และตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ทางอุทยานเตรียมไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมากางเต็นท์กัน ต้องบอกเลยว่าตรงจุดนี้อากาศดีร่มรื่นมากๆเลยครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทางอุทยานเตรียมไว้ก็คือที่สำหรับรถบ้านนะครับ จะมีเป็นบล็อกๆให้เลย มีหัวจ่ายไฟด้วย มีก๊อกน้ำนะครับ สายรถบ้านนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเป็นอันขาดครับผม ยามเช้าของที่นี่นะครับ ก็เหมาะสำหรับการเดินเล่นนะครับ ชมพวกสัตว์ทะเลตามโขดหินมากๆเพราะเป็นช่วงน้ำลง เราจะพบเจอนะครับปลาตัวเล็กๆ ปูหอยต่างๆสำหรับใครที่ชอบตื่นเช้านะครับ แนะนำเลยว่ามาที่นี่ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับผม
เดี๋ยวไปลงเล่นน้ำกัน
หลังจากแดดอ่อนๆยามเช้า เริ่มสาดแสงมา พี่ปูก็ไม่รอช้าครับ ลงไปเล่นน้ำโชว์ ให้พวกเราเก็บภาพมาให้ผู้ชมช่องเราได้ดูกันสักหน่อย
สวัสดีครับทุกคน
ก็ เรามาสรุปทริปกันเนาะของอุทยานแห่งชาติหาด
หาด วะ
วนกร
ไม่อะไม่เอาไปวางตรงนั้นทำไมล่ะครับโอ้โห
เอากับพี่ดาวซะหน่อยอ๋อลืมไปโอเคหาดวนกรนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาสุดกันที่ หน้าป้ายเราทำเป็นแบบดีไซน์น่า
เป็นพิธีกรรม
ริม
รักดี
ที่ถูกต้องนะครับ
ชายหาดริมชายหาด
ชายหาดนะครับโอเคงั้นมาเริ่มกันที่ พี่จืดก่อนแล้วกันเพราะกูคิดไม่ทัน
อ่า
อ่ะโอเคพี่จืด
เลยส่งก่อนเลย
ไม่ได้มึงส่งมาให้กูคนแรกเนี่ยนะ
โยนก่อน
เฮ้ยมึงต้องคิดได้เยอะอ่ะโอเคเป็นไงครับพี่จืดที่นี่
โอเค ที่นี่ สวยครับหน้าหาดกว้างดีหาดกว้าง แล้วก็อะไรนะ ที่พักก็สะดวกสบายเพราะเราเลือกพักบ้าน
พักที่เป็น
บ้านเป็นบ้านพัก
อ่า เป็นบ้านพัก
เหมือนบังกะโลดีๆเลยข้างนอกนะ
อ่า
เป็นห้องแอร์ด้วยนะ
ก็
เป็นห้องแอร์แล้ววิวดี
ห้องแอร์ด้วย ห้องละ1,000นะครับห้องละ 1,000 บาทนะครับแต่เรามาวันธรรมดา
ครับผม
ลด 30% นะครับ
ครับผมพี่ดาว
หันไปเลยเหลือ
เหลือ 700
700 บาท
<laughs> เดี๋ยวเนี่ย โยนมาอย่างว่า
พี่ดาว
แหมทริปนี้ไม่ค่อยมีใครอยากสรุปเพิ่งกินข้าวกันมาอิ่ม
แหม อ่ะสำหรับของพี่ดาวนะครับ ชอบตอนปั่นจักรยานนะ
โอ้
คือ
พี่ดาวสายออกกำลังกาย
สนุกดี วิวสวยด้วยนะครับก็คือที่นี่เนี่ย
ใช่
วิวปั่นจักรยานเนี่ย สวยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไกลเลย ปั่นกันชิวๆสบายๆแต่ว่าจะมาปั่นกันตอนกลางวันนะเอาช่วงเย็นๆหรือช่วงเช้าก็ได้
ไม่ไกลไม่ไกล เช้าหรือเย็น กำลังดีบ่ายๆแก่
เพราะว่า เจ้าเห็นปั่นไปเราจะเห็นมี ผีเสื้อหลายชนิดมากมีป้ายแปะไว้หลายจุดเลยนะครับเป็นผีเสื้อที่ สวยงามซึ่งถ้ามาในช่วงที่มีผีเสื้อเยอะๆเนี่ย
จะอลังการกว่านี้
จะอลังการกว่านี้นะแต่ละ
มันคงจะโดนเราชนตายเยอะครับเพราะมันชอบบินผ่านหน้ามาก
ใช่แต่ถ้ามาที่เนี่ยกิจกรรมหนึ่งที่ต้องทำแนะนำให้ปั่นจักรยานช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอ้าวครับ
ครับพี่โป้
สำหรับพี่ปูนะคะ ก็ประทับใจปั่นจักรยานด้วยเพราะว่า ปั่นจักรยานไม่เก่งพอได้ปั่นที่มันก็ปั่นง่ายนะไม่น่ากลัวแล้วก็ ทางดีมากมากปั่นแบบชิลมากเลยปั่น
มันสนุกอ่ะ
แล้วก็
มันมีอะไรด้วยนะสแกนอ่ะ
อ๋อตอนนี้ก็มีคอน
เนี่ย
ช่วงนี้
แมนของททท เอาปั่นเข้าไปสแกนคิวด้านในแล้วก็มาแลกคูปองน้ำเสร็จด้านนอก
50 บาท
ใช่
อ๋อเราก็ได้น้ำฟรีกันไป
ก็ พอกิจกรรมปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็มีทะเลให้เล่นเล่นสนุกอีก ตอนนี้เสียดายอย่างเดียวคือเรามาช่วงมรสุมเราไม่สามารถลงดำน้ำ
ใช่
ดำไม่ได้
ใช่เอออันนี้สำคัญ
เราอยากดำน้ำ
นะ
เป็นช่วงมรสุมเขาพอดีเลยเราไม่ได้
ไปเกาะอะไรบ้างครับพี่
ไปเกาะจานกับเกาะท้ายซี
จาน
เกาะไทยซี
จะเป็นจุดดำน้ำผิวน้ำนะ ได้เดี๋ยวไว้รอบหน้า
ดูอะไรครับดำน้ำดูอะไรฮะ
ดูหอยเม่นมั้งคะ
อ๋อไม่ก็ดูปลาดูปะการัง
ดูปลาการ์ตูนการ์ตูนมีหรือเปล่าไม่รู้แต่มีปะการังแน่นอน
อาจจะดูตีตัวเองก็ได้
ใช่
ก็ค่าเรือคนละเท่าไหร่นะครับ
ได้ ค่ะ ถ้าเรือเป็นที่เป็นหัว 600แต่ว่าหนึ่งลำจะต้อง
หกอย่างต่ำ
เดินทาง 8
8 คน ของเราเนี่ยนอกจากมรสุมแล้วเรายังมาแค่4 คน
ใช่
ทริปหน้าเราอาจจะเป็น Triple O Eight Bag เพื่อที่จะได้นั่งเรือแบบเขาบ้างนะฮะ
เผื่อให้คนที่สนใจเที่ยวกับเราอะนะ
แต่เรา
ติดตามแล้วติดตามนะ
ที่เราก็คาดหวังว่าจะมีใครหลงอีกสัก4 คนไหม
ไม่มีเลย
ก็ไม่มีนะครับไหนจะมรสุมไหนจะไม่มีคนมาร่วมหัวจมท้ายกับเรา
เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไปกัน4 คนเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าเรือเป็นเหมา
ก็จะเขียน ที่ราคา 8 คน
เป็นเหมา
8 คนเป็นเท่าไหร่นะ
4,800
4,800 ซึ่งบอกว่า 4,800 เนี่ยพวกเราเนี่ยไม่มีเงินจ่ายครับ
ครับผม
เราก็เลยไม่ได้ไป โอเค
ไม่ได้จนนะแต่แค่ไม่มีเงิน
แค่ไม่มีเงินจ่ายเฉย
คือเผื่อใครสนใจนะก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องทริปกันได้ แต่ก็คืออย่างที่บอกคือว่า ทุกอย่างต้องใช้ความเรื่องมรสุมถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องลมเนี่ยเขาก็ไม่ออกไปเลย
แล้วถ้าเกิดมรสุมชีวิตนะครับ
ต้องไปดูแลตัวเอง
อ๋อ
พี่แอน
เปล่า
โอเคสำหรับผมก็ความประทับใจก็คงจะเป็น ความสะดวกสบายครับ เพราะว่าทริปนี้ต้องบอกเลยตั้งแต่ทำทริปมาทริปนี้เป็นทริปที่พวกเรา4 คนสบายมาก เพราะว่าไม่ต้องปีนเขาไม่ต้องลงถ้ำไม่ต้อง
คือไม่ต้องชีวิตไม่ต้องลำบาก
ไม่ต้องลำบาก
ไปนิดนึงเนี่ย
ครับ
สายเต็นท์อ่ะสายเต็นท์อ่ะ
ที่นี่สายเต็นท์เหมาะกับสายเต็นท์นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมี เป็นบล็อกของรถบ้านด้วยรถบ้าน
รถบ้านรถเต็นท์
มีปลั๊กไฟใช่ไหม
มีปลั๊กไฟแล้วก็ก๊อกน้ำสำหรับบริการตามแหล่งร้าน
ก็เดี๋ยวดูในภาพอะครับที่เรา insert ให้นะก็ถือว่าทริปนี้พวกเราสี่คนได้พักผ่อนนะฮะแล้วก็ได้เก็บภาพสวยๆได้มีแสงเช้าเนอะพี่ดาวเก็บ timelapse มาให้ด้วยนะครับผมก็เก็บภาพนิ่งมาให้
แสงเช้าที่ มองหมดมาก
มองหมดมากแต่ก็ยังดีที่ยังมีอะไร
นอกจากพี่ดาวเก็บ timelapse พี่ดาวเก็บที่นอนด้วย
อ่ะโอเค
เก็บละเอียดเลย
เก็บละเอียดมาก
งั้นพวกเราไปกันดีกว่าเนาะ
ครับ
โอเคแล้วเจอกัน
เราก็ลากันแค่นี้
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับ Triple O 4BAGs
ติดตาม
บ๊ายบาย
เจอกัน
ติดตามด้วยนะครับ โย่